จริงๆ แล้ว Berkshire Hathaway นะคะธุรกิจของเขาจะมี สอง ส่วน เขาจะเป็นธุรกิจที่เข้าไปลงทุนตรงในกิจการ โดยถือหุ้นราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบริษัทที่อยู่ในเครือนะคะเป็นลักษณะ holding company เนี่ยอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บริษัททีเดียวนะคะนี่คือธุรกิจส่วนแรกทั้งประกันภัยขนส่งพลังงานนะคะหรือแม้แต่เรื่องของขนมแล้วก็คราฟต์ไฮอย่าง Dairy Queen ก็เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของฝั่งนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะคะอย่างที่เขาจะใส่เงินไปราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในหุ้นของแต่ละตัว เช่นตัว Apple หรือว่า Amex นะคะที่เขาลงทุนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้ว Berkshire Hathaway นะคะธุรกิจของเขาจะมี สอง ส่วน เขาจะเป็นธุรกิจที่เข้าไปลงทุนตรงในกิจการ โดยถือหุ้นราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบริษัทที่อยู่ในเครือนะคะเป็นลักษณะ holding company เนี่ยอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บริษัททีเดียวนะคะนี่คือธุรกิจส่วนแรกทั้งประกันภัยขนส่งพลังงานนะคะหรือแม้แต่เรื่องของขนมแล้วก็คราฟต์ไฮอย่าง Dairy Queen ก็เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของฝั่งนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะคะอย่างที่เขาจะใส่เงินไปราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในหุ้นของแต่ละตัว เช่นตัว Apple หรือว่า Amex นะคะที่เขาลงทุนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นเองค่ะ